เมื่อเราได้วสวดมนต์บูชาพระรันนตรยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่นแนวมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสม,มาธิ เด้เาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาตรดดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าทักพอสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเราหลับตาของเราเบาๆข้อลูกพอสบายๆเดี๋ยวถึงก็ให้เปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะหรือไปใช้กำลังบีบเปลือกตา ต้องหลับพอสบายสบายทำตรงนี้ให้เป็นสักอ่อนนะจ๊ะหลับตาพอสบายสบายทั้งรู้สึกสบายและก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเราทั้งเนื้อทั้งตัวตั้งแต่กล้ามเนื้อบริเวณ ศีรษะลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายลคามเนื้อบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเทาว้าให้ผ่อนคลาย งผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะให้สังเกตให้ทบทวนดูว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเราเนี่ยมันตึงมันเกร็งบ้างไหมถ้ามีก็ต้องผ่อนคลายเพราะถ้าร่างกายของเราปรับให้สบายก็ยจะทำให้ใจของเราพลอยสบายไปด้วย ตั้งผ่อนคลายในลูกนะแรรกธรรมฉางว่เราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผองสใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามตั้งปลดตั้งปล่อยตั้งวาง ต้องคลายความผูกพันในทุกสิ่งใจถึงใจหยุดนิ่งได้ง่ายต้องปลดต้องปล่อยต้องวางต้องคลายความผูกพันในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะเราต้องปล่อยวางเหมือนเราไม่เคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อนเราดูดว,ว่าเรานั่งอยู่คนเดียวในโลกณช่วงเวลานี้เนะี่ยต้องทำให้ได้อย่างนี้นะในเบื้องต้นใจจะได้เก่งเกลี้ยง คือกายก็สบายใจก็สบายไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เนียวไม่รัง้งอะไรทั้งสิ้นจิตกรีใจใสใสใจเย็นเย็นใจใสใสใจเย็นยเย็นนะจ๊ะแล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในในกายของเรานะจะที่เราสมมุติว่าให้มันเป็นปล่องเป็นชจ้าเป็นโปรงกลวงภายในไม่มีตับไตไส้พุงไม่มีอวัยวะภายในเป็นที่โล,ล,ล่งๆว่างๆกลวง เกลียมีแต่ใจของเราท่าน,นั้นความเห็นความจำความคิดความรู้สี่อย่างรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันรือภาษาบ้านๆคือเรามีความรู้สึกว่าใจของเราเนี่ยมันไม่หยุดนิ่งอยู่ที่กลางกายความรู้สึกของเราทั้งหมดนะจ๊ะ หยุดนิ่งนิ่งอย่างนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะซึ่งเราจะเห็นได้เมื่อใจหยุดนิ่งในสนิทจริงๆถต่ว่าในเบื้องต้นต้องทำความรู้จักกันก่อน ใจต้องมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือเป็นตำแหน่งที่หยุดใจของเราที่สำคัญมากใจของเรานี่จะต้องมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ลราตรงนี้นอกจากจะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของเราแล้วเนี่ยยังเป็นต้นทางไปสู่อายะตนะนิพพานเป็นตำแหน่งเดียวที่ปัสมอสมุทิจ่าของเราตอนก่อนตัดสรธรรมเป็นพระมหาบุรุษ พอท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแม้กระทั่งชีวิตเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือต่กระดูกหนังช่างมันไม่ได้บรรลุธรรมยอมตายอาจรย์ก็นิ่งอย่างเดียวพอทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งใจท่านก็นนิ่งตานิ่งนี่แหละใจของท่านจะมาอยู่ตรงนี้ ตอนที่แม่เอาอะไรแล้วแม้กระท,ทั่งชีวิตนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องตอนง้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมปวิยะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้มมา,พาพูดง่ายๆว่าได้บรรลุมรรคผลนิพพานขจัดกิเลสอสวะหมดสิ้นไปแล้วก็ได้ใจที่หย,ยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งปัจจัยที่หยุดนิ่งตรงนี้ความบริสุทธิ์ของใจก็จะเกิดขึ้นจงกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์เป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้สัมผัสได้เข้าถึงได้เห็นเมื่อเราลืมตาเห็นดวงอาทิตย์อย่างนี้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวแต่ถ,ถ้าวันนิ่งถูกส่วนก็ตกศูก์เข้าไปสู่ภายใน คือใจมันนัานเคลื่อนก็ไปภายในเหมือนหล่นจากที่สูงบุบลงไปแล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกรมรอบตัวมันดวงแก้วใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่เจรในแล้วไม่มีธรรมนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามที่ยางวันตะวันใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็นปรากฏเกิดขึ้นมาลอยขึ้นมาหลังจากหล่นไปแล้วก็ลอยขึ้นใจหล่นลงไปแต่ขึ้นมาเป็นดวงใสๆเป็นธรรมดวงแรกคือความบริสุทธิ์แรก ถ้าเรียกว่าปฐมอมมัมกคือ,อต้นทางไปสู่อายตนะนิพพานรือเรียกว่าดวงธรรม,มานุปัสนาสติปัทานจะเป็นดวงใสๆอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศเมื่อเราลืมตามองดูบนท้องฟ้านะเนี่ยห็นดาวลิบๆอย่างเงี้ยไกลๆอย่างกลางกขนาดพระ จันในคืนวันเป็น,ย,นย,ย่างแย่ขนาดระาตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าใสายเย็นเหมือนแสงจัน์ทในคืนมันเป็นคือไม่จ้าตาไม่แสบตามาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยและความบริสุทธิ์ของใจที่กิเกลี้ยงทิลลด คนจากนิวรณ์ทั้งห้าจากเรื่องกามมาชันทะเรื่องเพศเรื่องสมบัติเรื่องความโกรธคุนมัวความฟุ้งความง่วงความท้อความสงสัยอะไรต่งางๆเหล่านั้นเป็นตน้นใจมันจะใส่ใสมีความสุขมากเพราะมีความสุขอย่างไม่เคยเจอที่แหละ ใจจึงไม่เคยยื่นไม่ไปไหนอีกใจก็นิ่งอย่างเดียวเพราะสุขในระดับที่ความเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิปกครองทวีดทั้งสี่ยังมีไม่ถึงนี้เนี่ยให้ไม่ได้จะมีทรัพย์สมบัติมากมายมีตำแหน่งอำนาจวาสนาแค่ไหนผูพกพ้องบริวารเยอะแยะก็ไม่เคยให้ความสุขได้ขานาดนี้ดัะนั้นจางท่านจะนิ่งอย่างเดียว นิ่งชุ่มชุ่มอยู่ในนิ่งแน่นกว่าเดิมไม่เคยยืนเลยเพราะใจที่นิ่งแน่นนี่แหละทำโดยแรกจึงขยาย,ยออกไปมันขยายไปทุกทิศทุกทางเพราะว่าทรงกลมขยายอาจารย์ตันก็เคลื่อนกไปสู่ข้างใน เห็นธรรมในธรรมเป็นยันชันกันไปเป็นยันชันเป็นชุดชุดหนึ่งก็หกดวงแต่และดวงก็มีชื่อแตกต่างกันดังแรกเรียกว่าดวงธรรมานุบสนาสิบฐานหรือดวงมัฏมมักพอผ่านหยุดนิ่งกลางวัฏมมรักก็เข้าถึงดวงศีลเป็นดวงเมือนกันแตเป็นความบริสุทธิ์มากกว่า สว่างกว่าสุกกว่าพระใจท่านยึดอยู่ในกลางดวงสีก็เข้าถึงดวงสมอทิยึดอยู่ในกลางดวงสมอทิก็เข้าถึงดวงปัญญายึดอยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงเอมุทยึดอยู่ในกลางดวงเอมุตก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณัตสันสนะคือมันจะเข้าไปเองเนี่ย เมื่อใจนิ่งนั่นมันจะหล่นไปตามลำดับเป็นชุดชุดหนึ่งก็หกดวงักล่าวนี้นะจ๊ะ,ะตั้งแต่ปฐมมรดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณัตสันะในกลางดวงวิมุตติญาณัตสันะถ้งการนิ่งอย่างเดียวก็วเข้าถึงกายกายหนึง่ง มีลักษณะเหมือนภายนอกของนั่นเรียกว่ากายมนุษย์ละเอียดลักษณะคลายกับกายมนุษย์หยาบแต่ว่าสดใสกว่างดงามกว่าในอริยบทสมาธิสงบนิ่งอยู่บนแผ่นชาติที่รองรับอยู่นะจ๊ะกายเนี่ย บางทีก็เรียกว่ากายฝันกายเดียวกันนะเจ๊ะที่เอาไปทํำนาทีฝันตื่นมาก็มาอยู่ที่ตรงเนี้เลยเรียกว่ากายไปเกิดไปเกิดมาเกิดในกายนี้นะเจ๊ะกายมนุษย์ละเอียดจะมีกายต่างๆเหล่านี้เป็นยันชันเป็นชีวิตภายในซึ่งไปเคยรู้มาก่อนเลยมีความรู้แจ้ง เกิดขึ้นก็เ,เพราะเห็นแจ้งเห็นแจ้งได้พระใจหยุดนิ่งหยุดนิ่งได้พระทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนี่แหละจึงเข้าถึงชีวิตภายในที่ประเสริฐขึ้นดีขึ้นปราณีตขึ้นละเอียดขึ้นที่ซ้อนอยู่ข้างในเป็นกายภายในซ้อนอยู่กายภายนอกซึ่งแต่เดิมเราคิดว่ามันมีแค่กาย ไยนอกหรือกายมนุษย,ย์หยาบอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงผูกพันกับกายมนุษย,ย์หยาบนี่มากแต่พอหมดหยุดนิ่งไปถึงกายมนุษย,ย์ละเอียดกายมนุษย,ย์ยาบก็เหมือนบ้านเหมือนเลื่อนที่อยู่อาศัยของกายมนุษย,ย์ละเอียดบ้าเนเลืยก็มีวันผูวันพังเป็นธรรมดาเนี่ย เพราะนั้นก็จะมีชีวิตภายในอย่างเนี้ยเป็นชั้นๆความบริสุทธิ์ก็ยิ่งเกิดขึ้นท่านหยุดอย่างเนี้เข้าไปถึงธรรมในธรรมเป็นชุดชุดละหกดวงดังกล่าวก็เข้าถึงอีกกายหนึ่งที่สวยงามขึ้นปรานอีกขึ้นบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นคือใจจะถูกปรับสบภาพให้บริสุทธิ์ขึ้นจากใจที่หยุดนิ่ง แล้วก็มีกายมาลองรับเป็นกายทิพยุจิกากายทิพย์ก็เข้าถึงกายทิพย์ละเอียดจะเป็นคู่คู่กันอย่างนี้เลยจะนิ่งเอาไปอย่างนี้แหละแล้วแต่ละกลายกจะถูกเชื่อมโดยทำหกดวงหนึ่งชุดซึ่งเป็นเครื่องกลั่นใจกลั่นเห็นจำไปรู้ให้สะอาดทละบริสุทธิ์เข้าไปถึงกายในกาย ชีวิตภายในที่ซันซ้อนกันอยู่รับสภาวะกายที่ไม่บริสุทธิ์ที่หยาบไปสู่สภาวะกายที่บริสุทธิ์และละเอียดเพิ่มขึ้นมีกายมนุษย์กายทิพย์กายรูปภพกายรูปภพประสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเ,เป็นชั้นๆจนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมกายธรรมโคตภูซึ่ง มีลักษณะที่สวยงามมกแกดับ,บโตมอริยบทสมาธิกายประกอบไปด้วยลักษณะมาะหาบุรุษครบถ้วนทุกประการกายทำแรกเลยว่ากายทำโคตรตภูหน้าตักคือวัดจากความกว้างของเข่าถึงเขา่าขาซ้ายถึงข้าขวาหรือขวาถึงซ้าย ยันก็ห้าวานิดหน่อยนาตักจะเท่าความสูงเกดดอกบวตูวอริยบทสมาธิสงบนิ่งเป็นกายองค์พระคือจะกายของครืหัดถูกปรับมาเป็นกายที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเป็นที่เป็นพลมมีจิตเสมอพลม ทีประพฤติพหมมรั์เว้นจากเรื่องกามแล้วก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเป็นอรูปภูมิแล้วก็ปรับสภาวะให้ละเอียดไปถึงกายธรรมโกตภูปเป็นพระเหมือนเรากลุลบุตรทั้งหลายเนี่ยก่อนบวชความบริสุทธิ์ของเราก็มีน้อยต้องปรับสภาวะมาบวชเป็นพระภิกษุ ก็บริสุทธิ์เพิ่มบวชเป็นพระแล้วก็ต้องบวชเป็นพระในพระเข้าไปอีกเป็นพระแล้วพระเล่าที่เรียกว่าบวชสองยันตก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเข้าถึงกายธรรมนี่แหละและจากกายธรรมโคตรภูก็ต้องปรับเป็นพระที่บริสุทธิ์กว่านี้เข้าไปอีกด้วยการหยุดนิ่งอย่างเดิมก็เข้าถึงกายธรรมอสวดาบันนาทักห้าวา สูงห้าวาอริยบทสมทธิอันน่าออกไปทางดีวกว่าตัวของเราสว่างสวยรับความบริสุทธิ์ของกายธรรมโสดาบันเป็นกายธรรมระกสกิทาคามีนาตักสิบวาสูงสิบวาใสบริสุทธิ์หนักยิ่งขึ้นรับจากสภาวะกายธรรมระกสกิทาคามีเป็นกายรกธาาายรรมรานาคามี นาตักษิบห้าวาสูงสิบห้าวาะบริสุทธ์เพิ่มกันไปอีกเวลาใจบริสุทธิ์ที่มันจะตกศูนย์เป็นชั้นๆเข้าไปจากกายหนึ่งไปสู่อีกกายหนึ่งก็ต้องตกศูนย์ไปเรื่อยๆปรับอย่างนี้เรื่อยไปถึงกายพระอนาคามีนาตักษิบห้าวาสูงสิบห้าวาแล้วก็ปรับเข้าไปอีกเป็นพระแล้วพระเล่าก็ตั้งถึง กายทำพระรหัสนาทักยี่สิบฟาสูงยี่สิบฟากายนี่แหละสำคัญกายทำพระรหัสที่จะทำให้เราหมดกิเลสอสุภะคือกิเลสที่หุ้มมาแต่ละกลายนั่นเน่มันถูกละลายหายสูญไปหมดมันล่อนไปหมดเลยสาภาวะกายก็เปลี่ยนไปเป็นชั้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 นเรียกว่ากายในกายเนี่ย พระสัมมาสุทธเจ้าท่านกระทำอย่างนี้แหละเหยีดนิ่งอย่างเดียวท่านทำได้อย่างนี้เมื่อบรรลุนุตตรละสัมมาสัมปชัญาณแล้วก็นำมาถ่ายทอดในระราสาทกทั้งหลายซึ่งก็ได้บรรลุมคผลผนิพพานตามกำลังแห่งบารมีของแต่ละท่านเป็นชั้นๆเข้าไปท่านทำอย่างไรท่านก็นสอนพระษาวกให้ทำอย่างนั้น ท่านเป็นอย่างไรอสาวกก็เป็นอย่างนั้นตามกําลังแห่งบาร,รมีเป็นชั้นๆข้นขไปโดยวิธีหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้คำทั้งสองพระองค์แม้มี8 40, 000, ปดหมื่นสี่พันปฐมมกันแต่รวมสรุปก็อยู่ที่ใจหย,ยุดนิ่งพอหยุดนิ่งเข้าถึงธรรมแล้วถึงระธรรมกายแล้ว ธรรมจักขุเกิดญาณทัศนะเกิดจักขุญาณบัญญาวิจาแสงสว่างเกิดก็ได้เห็นธรรมทั้งหมด8ปด0มประจม,มะกันเรียงไปตามหัวข้อต่างๆที่จะนํามาถ่ายทอดสองแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายทําอย่างนี้จนกระทั่งทรงดับขันตบรินิพาน แล้วก็ซืบทอดต่อกันมาดยพระมหาเทลานุเทละเลื่อยกันมาเลยแต่ว่าหมดกาลเวลาผ่านไปและศาสนาก็เรียวลงคำสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องธรรมกายก็กระจัดกระจายไปในที่ต่างๆและก็ถูกแปลความหมายไปต่างๆนานากันจนยากต่อการเข้าใจและยากต่อการปฏิบัติ กระทั่งมีการบังเกิดขึ้นของพระเดชคุณหลวงปู่ของเรานี่แหละในบรรลุธรรมกายเป็นพยานในการตัดสรนุธรรมของพระสมมสัมพุติเจ้าเราในรุ่นหลังๆนี้จึงสามารถปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของพระสมมสมทธเจ้าได้อย่างง่ายอย่างสะดวกสบายและมั่นใจ ลกาบรรลุธรรมองพระเดชคุณหลวงปู่ของเรานี่แหละท่านทําอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทําอย่างนั้นและก็ไเด้บรรลุธรรมตามนั้นวันนี้เป็นวันดีวันอาทิตย์ต้นเดือนเราจะมาประกอบพิธีบุญบูชาข้าวพระเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้รู้ทุกคนทำใจให้หยุดนิ่งอยูดด่ที่ศูนกลางกายทานที่เจ็ด ด้วยการประคองใจของเราให้ใสๆใสจะกำหนดบริกรรมวนในมิตรเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราหรือเป็นแลนด์มาร์คขอตรงนี้คือฐานที่เจ็เป็นดวงใสๆก็ได้จะเป็นองค์พระแก้วใสๆก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราคุ้นเคยและนึกเมื่อไหรก็ นึกได้ง่ายๆอย่างสบายสบายก็ให้กำหนดบริกรรมในมิตรอย่างนี้นะจ๊ะพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว,ว,ว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง,งไอเสียงคำภาวนาสัมมาอรหัง ดังออกมานในกลางท้องของเราอย่างสม่ำเสมอไม่เร็วไม่ช้านักเราคลองใจกันไปอย่างนี้จนกว่าใจของเราจะหยุดนิ่งจะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะจ๊ะให้ลู้ทุกคนต่างคนทางนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ